สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผมอยู่ที่บ้านชัดหนองหมีครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านชัดหนองหวีหนองหนองหมีนะครับผม โอเค เราอยู่ที่ ถนนบนถนน ราชบุรีผาปกเส้นนี้เลยนะครับ เส้นนี้เลย เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับ เนี่ยเป็นเส้นนี้เลย ส่วน ทางนี้นะครับ ทางมาจาก ราชบุรีกรุงเทพนะครับ เพื่อจะวิ่งไปทางโน้นไป ไปอำเภอสวนผึ้งนะครับ เนี่ยไปอำเภอสวนผึ้ง พื้นที่แปลงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ ห่างจากจังหวัด ห่างจากอำเภอสวนผึ้งนะครับ โดยประมาณ เจ็ดกิโลครับผม แล้วก็ปั๊มอยู่ข้างหน้านู่น เห็นภูเขาไหมครับ สวยงามมากเลย เออ เนี่ยครับ อยู่ติดถนน ราชบุรีผาปกนะครับ เส้นสามสองศูนย์แปดนะครับ ส่วนตรงข้ามนี้ก็เป็น ร้านโกดังขาหมูนะครับ คนเข้าเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างทางพอดีเลย เออ อ่ะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับหน้าที่ดินเราเลยนะครับ ที่ผมต้องการ กำลังจะเข้ามารีวิวนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลย แล้วส่วนมองนั่นนะครับ เห็นภูเขาไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าแปลงนี้ครับ ติดภูเขานู่นเลย เกือบจะติดภูเขานะครับนู่นน่ะ เนี่ยเป็นเส้นทางที่วิ่งเข้าไป แปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สิบเอ็ดไร่สองงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวานะครับ ขายยกแปลงครับผม อ่า อยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับ มันจะยาวเป็นตะเกียบเลย เออ แปลงนี้นะครับ มันอยู่ติด ข้อดีของมันน่ะ มันอยู่ติดกับทาง อ่า ผาปกราชบุรีนะครับ เนี่ย ทางเนี้ย มาจากกรุงเทพ ห่างจากกรุงเทพอ่ะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ห่างจากราชบุรีอ่ะประมาณห้าสิบกิโลเอง และส่วน อ่า ส่วนที่ใกล้ที่สุด อ่า จะถึงแปลงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเทศบาลชัดป่าหวาย ห่างจากตรงนี้ประมาณสามกิโลเองครับผม โอเค ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมันติดเส้นใหญ่เลยนะครับ เส้นเดินทางหลักเลยนะครับ แปลงนี้นะ เนี่ย แล้วตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีร่องน้ำอยู่ตรงกลาง เนี่ย สวยไหมครับ ประมาณนี้มีไฟฟ้ามี มีทุกอย่างครบอะไฟฟ้าประปามีทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีผมชอบตรงนี้ครับ เป็นเส้นทางอ่า ออกกำลังกายเป็นเป็นเส้นอ่าปั่นจักรยานนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูหลักเขต เริ่มกันเลยครับ หลักเขตของคุณป้าเนี่ยครับ คุณป้าเนี่ยเป็นคุณครูปลดเกษียณนะครับ นี่ครับ หลักเขตเริ่มที่หลักหมุดเนี่ยครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวไปตรงนู้นน่ะ ยาวไปท้ายรถกระบะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู หน้ากว้างของที่ดินเนี่ยครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับลึกเข้าไปเนี่ย ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณเก้าร้อยหกสิบเมตรทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับปิดท้ายก็อยู่ที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับผมเนี่ยรวมสิบเอ็ดไร่สองงานเจ็ดสิบสองตารางวานะครับไฟฟ้านี่เลยครับมีเออติดกับ เมนใหญ่เลยนะครับ จุดกำหนดที่ดินเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยประมาณนี้เลยแล้วก็ยิงเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เก้าร้อยหกสิบเมตรเกือบกิโลครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงพื้นที่แปลงนี้เป็นแบบไหนนะครับโอเคไป ครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อ่า เริ่มกันเลยนะครับแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า หมู่บ้านชัดหนองหมีนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าหมู่บ้านชัดหนองหมีโฉนดสิบเอ็ดไร่สองงานเจ็ดสิบสองตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับผม นี่เลยแปลงนี้เลยนะครับติดกับเส้น ถนนหลวง แผ่นดินเลยนะครับนี่ประมาณนี้ที่มุ่งหน้าไปเนี่ยไปอำเภอสวนผึ้งนะครับนี่เลยประมาณนี้เลยสวยไหมล่ะทางเขาก็จะเป็นสี่เลนแปดเลนแบบนี้เลยนะครับมีน้ำมีร่องน้ำตรงกลางมีทางจักรยานวิ่งนะครับอยู่หน้าที่ดินแบบนี้เลย ติดกับทางหลักเลยครับผมนี่ที่ดินเราก็จะเริ่มตรงนี้นี่ที่เห็นเนี่ยครับบอกอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเมตรนะครับเลยเสาไฟฟ้าไปนั่นแหละดงกล้วยนะครับน่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับภายในเนี่ยภายในแปลงนี้นะครับติดถนนถนนหลวงแผ่นดินนะครับจะมีบ้านคุณคุณป้าที่อ่าเป็นวัยปลดเกษียณนะครับหนึ่งหลังอยู่นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ครับใครสนใจก็ลองอ่าปักหมุดมาที่ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวผมแผนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับโกดังขาหมู นะครับโกดังขาหมูอร่อย อร่อยไม่กลัว ล่างพังนะครับประมาณนั้นนะครับปักหมุดมาที่ได้เลยเขามีครับเขามีพิกัดนะลองปักหมุดเข้ามา ก็จะอยู่หน้าที่ดิน อยู่หน้าที่ดินของคุณป้าเนี่ยครับโอเคไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับว่าแปลงที่ดินเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปที่ดินให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะ โอเค สักครู่ครับ อ่านี่แหละครับพอเข้ามาแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี่ เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยอยู่ติดถนนอ่าหลวงแผ่นดินเลยนะครับบ้านคุณป้าก็จะเป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้นะครับน่าจะเป็นห้องเดียวผมไม่ได้เข้าไปนะครับพอเข้ามาแล้วอ่ะข้างในอ่ะหลังบ้านคุณป้า ที่เห็นอยู่เนี่ยครับหลังบ้านคุณป้าก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเป็นรกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องมาอีกรอบหนึ่ง ผมกำลังขึ้นหลังรถนะ เนี่ยพาเข้าไปเพราะมันไกลมันเก้าร้อยหกสิบนะครับ เก้าร้อยหกสิบเมตร ของคุณป้าน่ะ อ่ะเข้ามาจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยทางที่เราวิ่งเนี่ยนะ มันจะเป็นทางเข้าไร่ของคุณป้านะครับ ส่วนเขตของคุณป้าเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายมือติด ข้างดงกล้วยไปเนี่ยครับยาวขึ้นไปเนี่ยแล้วส่วนทางขวามือนะครับ มันก็จะเป็นอ่าติดกับเสาไฟเนี่ยข้างข้างสวนเพื่อนบ้านเนี่ยครับข้างแปลงเพื่อนบ้านน่ะที่เตียนๆน่ะของเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยของคุณป้าก็ประมาณเนี้ย หน้ากว้างประมาณยี่สิบตลอดไปเนี่ยครับ เข้ากันพอดีเป๊ะเลยเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยส่วนส่วนขวามือเนี่ยมันก็จะรกๆแบบนี้ครับอ้อผมลืมบอกทิศไปนะครับหันหน้าตรงหน้าไปเนี่ยนะครับเป็นทิศใต้ ซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันออกขวามือจะเป็นทิศตก ข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นทิศเหนือครับ บ้านคุณป้าเขาหันหน้าออกถนนคือทิศเหนือนะครับผม โอเคประมาณนั้นเลยครับผม อ่ะเราลุยต่อเลยเก้าร้อยหกสิบเมตรต้องใช้รถนะครับผม เนี่ยแปลงของคุณป้าทางด้านนี้มันจะรกๆหน่อยเนี่ยประมาณนี้เลย จะรกๆนะครับ รกมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ เขตของคุณป้าเนี่ยเขาก็จะติดพุ่มไม้เนี่ยนะครับติดพุ่มไม้เนี่ยถ้าเรามองข้างหน้าไปเนี่ยของเราก็จะเห็นต้นกล้วยนะไหมครับทางซ้ายมือเนี่ยน่ะ ของเราก็จะเป็นเขตยาวตามถนนเนี่ยไปนะตามถนนเลียบถนนไปเนี่ยเลยครับส่วนขวามือเราก็จะติดพุ่มไม้เป็นทิวไปเนี่ยครับยาวไปถึงภูเขาข้างหลังนะครับเกือบถึงครับเกือบถึง นั่นน่ะข้างหลังนู่นน่ะ โดยประมาณเก้าร้อยหกสิบเมตรนะครับ เนี่ย โอเคประมาณนี้เลยส่วนเข้ามาประมาณสัก สักห้าร้อยเมตรได้ครับก็จะมีสระน้ำอยู่สระหนึ่งของคุณป้านะอยู่ประมาณกลางกลางแปลงเลยนะครับในเนื้อที่สิบเอ็ดไร่กว่าๆเนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูข้างหลังที่เราวิ่งมานะ นู่นเลย นู่นเห็นตึกนู่นแล้วครับ น่ะ ข้าวขาหมูอยู่ข้างทางเราเข้ามาระดับนี้แล้วนะ พอเข้ามาเนี่ยทางทางข้างๆไร่คุณป้าเนี่ยเขาก็จะปลูกมันปลูก ประมาณปลูกมันแล้วกันครับเนี่ย เนี่ยครับประมาณนี้เลย อืม โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดู อ่า นี่ครับ จะพามาดูสระน้ำครับ เนี่ยเป็นสระน้ำ สระลูกเบลเลอร์เลย ผมมองดูนะน่ามันน่าจะกว้างเหมือนกันนะกะไม่ถูกเหมือนกันน่าจะกว้างอยู่ประมาณสัก สิบเมตรได้มั้งครับยาวก็ประมาณสัก สัก สักยี่สิบเมตรได้มั้งครับเนี่ยเนี่ยสระลูกนี้นะครับเป็นของคุณป้านะแล้วส่วนตรงนู้นนะครับเห็นเป็นทิวต้นไม้สูงสูงใหญ่ๆน่ะ เป็นของเพื่อนบ้านครับของคุณป้าก็ประมาณยี่สิบเมตรมาจากมาถึงตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพลิกกล้องมาให้ดู ปึ๊บ เนี่ย เนี่ย ครับผมพาเดินมาประมาณโดยประมาณนะ ถึงตรงเนี้ยประมาณแปดร้อยเมตรได้ครับเนี่ยเราจะอยู่บนโคกแล้วเนี่ยมันจะ slope ลงนะครับตามที่ผมบอกกันนะ อันจะเป็นเนินขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นไปอ่าตีนเขาอะครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะ และส่วนที่ป้าเนี่ยมองง่ายๆก็คือ มันจะเป็นที่ราบ เป็นป่าราบๆหน่อยนะครับทั้งซ้ายมือที่ผมมองอยู่หน้ากล้องนะครับมันก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับขวามือก็จะเป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆเนี่ยของเราจะอยู่ตรงกลางและมีทางวิ่งมานะครับโอเคเลยเนี่ยที่ของป้าหน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะครับตรงเนี้ย อ่าแปลงเนี้ยคุณป้าเขาเคยอ่า เคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยจัดสรรเป็นล็อกเป็นล็อกขายนะครับเนี่ยเนี่ยแปลงเนี้ยนะครับทีนี้เขาทำไม่สำเร็จเพราะว่า อ่าด้วยเหตุประการที่ว่าเขา เขามีโรคประจำตัวนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะนะครับผมนะเพราะว่าเขาเขามีอายุแล้วนะครับเขาเคยทำผมก็เลยเกริ่นให้ฟังนะครับแล้วส่วนทำไมคุณป้าเขาอยากขายเขาก็มีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้เงินด่วนนะครับ เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่อ่าเพียงลำพังคนเดียวเนี่ยครับ ลูกเขาก็ทำงานอะไรกันเนี่ยครับประมาณนั้นเลยนี่เลยไปเดี๋ยวผมพลิกกล้องให้ดู เนี่ยผมเดินมาประมาณแปดร้อยเมตรแล้วนะครับเนี่ยที่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็น slope ขึ้น ตีนภูเขาแล้วนะที่ของเราไม่ถึงภูเขาแต่ว่าเห็นภูเขาชัดแหละเนี่ยประมาณอีกร้อยกว่าเมตรถึงตรงนู้นนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปจบที่ดินตรงนั้นนะครับ โอเคนะ แปลงนี้นะครับมัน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 จะออกรกๆหน่อยแต่ถ้าเรามาทำให้มันเตียนให้มัน ให้มันดูดีมันก็ดีอะครับแปลงนี้แต่คุณป้าเขาทำไม่ไหวแล้ว นะครับเขาเอาที่แค่นอนพอ ประมาณนั้นเลยแปลงนี้อ่าอยู่ที่ตำบลท่าเคยอำเภอ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขายยกแปลงอยู่ที่ หกล้านห้าแสนนะครับใครสนใจก็ โทรติดต่อผมกลับมานะครับหรือว่าทักที่ ไอ ดี ไลน์ กลับมานะครับผม ไปเดี๋ยวผม พาไปดูท้ายที่กันเลย ครับผมมาถึงปลายที่ดินแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก่อนอื่นจะให้จะหันกล้องไปมุมปลายที่ดินผมให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ย เก้าร้อยหกสิบเมตรนะครับที่เดินมานู่น นู่นเลยครับเป็นทางเดินเข้ามาเนี่ย นี่เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับหาผมเบอร์โทรผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี่ครับ เนี่ยแปลงนี้อยู่ที่ตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขายยกแปลงสิบเอ็ดไร่สองงาน เจ็ดสิบสองตารางวาขายอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับ เนี่ยสนใจก็ทักกันเข้ามาดูนะครับผม มันจะออกยาวๆและรกๆหน่อยนะครับเนี่ยถ้าถ้าเอารถไถมาปราบหรืออะไรมันก็โอเคอะดูสวยขึ้นนะครับ เนี่ยโดยประมาณประมาณนี้เลยครับ นี่สวนข้างๆเราเนี่ยครับเป็นต้นไม้ใหญ่โดยประมาณนะครับ แป๊บเดี๋ยวผมหันให้ดูนี่เนี่ยครับ เห็นภูเขาเลยครับมาท้ายที่เรานะ เนี่ยโดยประมาณ มันจะรกๆหน่อยครับดูยากหน่อย นี่เลย มาถึงข้างหลังแล้วครับส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลงไปให้ดู ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเป็นทางสาธารณประโยชน์อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ติดอ่าที่ตัดหลังที่ดินเรานะครับสิบเอ็ดไร่กว่าๆเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่เลยแล้วส่วนทางนี้ก็มาจากที่ดินเรานู่นเห็นตึกนู่นไกลๆนู่นนะครับลิบๆนู่นเก้าร้อยหกสิบเมตรนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะรกๆประมาณนี้ นี่เลยประมาณนี้เลยครับ นะครับอ่า นี่มองเห็นภูเขาชัดเจนเลยครับนี่ด้านหลังนะ ข้างหน้าเป็นความเจริญข้างหลังก็ออกแนวประปาหน่อยจะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้นะครับ นี่เลยไปเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างๆแปลงเรานี่ไปทางนี้ครับเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับตัดด้านหลัง ถ้ากับแปลงนี้มีทางสาธารณประโยชน์ข้างหน้าเป็นถนนหลวงข้างหลังเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไร่ครับ แปลงที่เตียนๆข้างๆ ข้างๆที่ดินเรานี่เลยครับ มาให้ดูนิดนึง เป็นดงสับปะรดครับมีหัวด้วยแอบดูเขาหน่อย นี่ นี่ครับมีแต่หัวงั้นเลยนะ นี่ ส่วนใหญ่สวนผึ้งเขาจะทำสับปะรดกันนะครับไปตรงไหนก็เจอ ท้ายที่ดินเราก็จะมองเห็นภูเขาลูกนี้นะครับ มองเห็นเลยมันก็จะเป็นเทือกยาวไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลาะตามต้นไม้ไปเนี่ยครับ ตามต้นไม้เนี่ย โอเค ไป ทางสาธารณประโยชน์ครับติดด้านหลัง ที่ดินเราก็จะเข้านี้ นี่เลยประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจบรีวิวแล้วนะครับ อ่า โดยประมาณนี้ครับ โดยประมาณนะครับ ฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube นะครับเอกที่ดินออนไลน์นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับแปลงนี้ สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาอยู่ที่ตำบล ท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขายยกแปลงอยู่ที่หกล้านห้าแสนบาทนะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ